เสด็จพ่อเพคะ อืม เสด็จพ่อจากลูกมาวันนี้พ่อมีเรื่องอะไรไม่ทราบเลยคะ
เออดิลูกเอ้ย เมืองเรานี่ก็เดินตอนประเทศนะลูก พวกนี้คุมประกันลูกนี่มาเล่นดี
ค่ะ แม่ของลูกเนี่ยตายตั้งแต่ลูก
ยังเรี่ยมเรี่ยมแดงแดงอ่ะลูก
ค่ะ
พวกเขาครองความเป็นพ่อแม่มาโดยตลอด ยังไม่มีเมียใหม่ ลูกรู้ไหมทำไมพ่อไม่ยอมมีเมียใหม่ลูกเหรอ
ลูกรู้ค่ะ
เพราะอะไรลูก
เพราะไม่มีผู้หญิงคนไหนก็เอาพ่อ
กูยัดแม่มึง ลูกอย่าลืมนะว่าแม่แม่แม่เกลียประจำเมืองไม่เกลียพ่อได้ ที่การพ่อไม่ยอมมีเมียใหม่พ่อพ่อกลัวว่าแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงซื้อมานักกับลูกกล้วย
ลูกรู้กับลูกแกล้งพูดเล่น
วันนี้มาลีนีอยู่เมือง ดูแลราชการเป็นทุกอย่างแทนพ่อ
พ่อจะไปไหน
พ่อจะไปสัมมนาลูกเสือชาวบ้าน
กี่วันพ่อจะกลับ
ไม่มีกำหนดลูก บางทีเป็นเดือนเป็นปีก็ได้
เจงก็เด็ดพ่อ
แต่พ่อจะขอสอนลูกเอาไว้นะลูกนะ
ค่ะ
ว่าลูกอย่าไปเสียตัวกับผู้ชายหน้าไหนนะลูก
ค่ะ
ลูกเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ย ก็บอกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สาวสวยเนี่ย รักษาชีวิตตัวเองรักษาเนื้อรักษาตัวรักนวลสงวนตัวที่มันก็บอกว่าจะเหมือนเกลือที่รักษาความเค็มอะลูก
ค่ะ
อย่าเสียตัวให้ใคร
ค่ะ
แต่งงานแล้วไม่เป็นไร แต่งงานแล้วโก้งหัวมาเลย ไอ้เปียกเนี่ยลูกสาวกูเสียตัวผู้ชายหน้าไหนนะเว้ย ไอ้เปียก ไอ้เปียก แม่มจะเมืองเหยียบกันวู้ เสียแก่เปรต มึงยันลูกสาวกูเสียตัวผู้ชายหน้าไหนนะเว้ย ลูกสาวกูเสียตัวผู้ชายหน้าไหนมึงตาย
ไอ้แก้ว
เรือ ร้อยชีวิตกูกว้ากับวันลูกสาวยักเลยเออ เนี่ยแกมันแรงไปนะ อย่าไปตื้อตา แล้วปากเปียกอยู่ปะนั้นเลยอย่าไปตื้อแต่เปียกกัน งั้นเออ วันนี้เมื่อที่มาเล่นนั่งที่เจ้าวัดไปเวปั๊มน้ำมันตุงส่ง ปั๊มน้ำมันตุงส่งเออไปเวปั๊มน้ำมันตุงส่งไม่รู้ใครอีสาวันตบบ่ไปเข้าห้องน้ำ เสือเปียกมึงเข้าห้องน้ำอีสาวันตบบ่
พอดีกูใจปุ่งเยี่ยวกูลืมแล้วกูไปเข้าห้องน้ำผู้หญิง ทีนี้ถ้ามันว่าว้ายตายไม่ดูบ้างนี่ห้องน้ำสำหรับผู้หญิงไอ้บ้าวะ มันว่าสำหรับผู้หญิงเออ มึงทำเปลือกูไม่ตีทำเปลือกูจะเคยออกมากูว่านี่ก็สำหรับผู้หญิงนะจ๊ะวะ
เลยแกเปรตนะ
สำหรับผู้หญิงเออ ไม่สำหรับผู้หญิงเลยว่าทำแม่เมื่อก้องมึง กว่าป้าไปเลย
ไอ้ปากปีอยู่ปะนั้นอย่าไปเล่นนะ เออ ปากปีอยู่ปะนั้นเลย
ตรงนี้มึงเฉยเนี่ยตรงเนี้ยไอ้เรื่องในตีโก้ปูปูอยู่นี่
โอ้เล่นกีฬาเว้ย เล่นกีฬาเออ กีฬาอะไรกีฬาอะไรเรียกตัวลูกกลมๆไกลๆบอลนั่น ที่เขาเล่นในสนามมันอะไรเลยลูกกลมๆไกลๆบอลที่เขาเล่นกับโคบื้อกัน
ไอ้ไรเปียกลูกกลมๆไกลๆบอลอ๋ออะไรอ่ะออดิบ
ลูกดิบน้อย ลูกกลมๆไกลบอลหรือ
อ๋อบุกบุก
บุก อย่าไปเล่นนะ แต่ว่าอย่าเล่นว่าไอ้เรื่องเล่นบอลนี้ไม่ชอบเลย เลยไอ้เรื่องเล่นบอลเนี่ยที่กูนายเอกกับโปรเด็กนี่ เลยโปรนายเอกโปรเด็กเลยที่มึงมาเล่นบอลโอ้กูเลยเลยโอ้วันนั้นกูพอดีที่โรงเรียนควรเก่งก็แข่งกีฬาสี แข่งกีฬาสีเออแข่งกีฬาสีพอแข่งกีฬาสีเสร็จถึงวันนั้นไม่ตันแข่งกีฬาสีที่อีกวันวันนั้นเด็กมันโซมกันเด็กใจสามสี่คนโซมบอลเล่บอลเล่เออโซมในสนามกูเดินเดินไปเสร็จเดินไปในสนามไว้ไปเล่เด็กเล่นไอ้บอลเล่นั่นเลยทีนี้ลูกบอลเล่กลิ้งมาตู้ตีนกูกูจัดรูดวันลุย เด็กมาตึงโอ้ร้อยนะพอลุงนะ บอลเล่ก็เล่นกับคอมือตึงใจกับตีนวะ กูเอาเรื่องเออ มันว่า มันว่าปันนี้ถ้าถ้าพอลุงจกกระป้อมปันเดียนมันไม่ได้น้ำหนักมันไม่เท่ากัน ปันนี้ตาตาน้ำหนักเท่าตาพอลุงโตเรือวะ ไอ้มึงโตเรือเออกูปวดเรือตำตาปิดตาพอดีมาจัดพุ่งปังพุ่งปัง จับมึงเออ กูวิบเขตย กูว่าเด็กโบนี่กูต้องอ้อยลาบรักตี พอดีเด็กโรงเรียนกวนกลิ้งวันก่อนมันแข่งกีฬาที่มันใส่เสื้อที่ดำเก้า ดำเก้าเออใส่เสื้อที่ดำเก้า กูว่ากูต้องแก้แค้นนั้นรักตี พอไปวันหนึ่งแล้วทีนี้กูไปแก้แค้นกูไปอ่านในโรงเรียนไม่พบเว้นแล้วนี่ยกในป่ายา ยกในยกในป่ายาเออกลางโดนกูยกในป่ายากลางโดนกูไปเซ็ตกูย่องไปเตะลังกูย่องย่องกูจัดไปยา กองอยู่ตรงนั้นเลย เด็กเลย กูเลยจะโดนลักกิโลหยัดแมม เลยลักกิโลวันไม่รู้ใจตาที่ดำก้าวกันแล้ว เหมือนกับเสื้อเด็กกันเออ เหมือนหน้าแข็งเอกเลยกูกว่าบ้าไปเลย
เราจีบแม่ไม่ มันเข้ามาถึงไอ้ต้องรัดดวงง่ายเร็วว่าแล้วยิ่งน้อยมันเหี่ยว แต่มันเปรตไปจากกันแล้ว กูไม่รู้เลย แล้วมึงมีอาชีพไหนมั่งนี่เชื่อว่าพอให้เลี้ยงตัวรอดนะอ๋อกูเคยทำแล้วแกเอองานนั้น งานเออแต่ว่ากูลาบซะแล้วอ้าว พี่ทอง เคล็ดลับทำไมอ่ะการทำงานเนี่ย เออมึงรับจะซอยอ่ะลูกทำงานว่ามีตังค์ก็ได้ถือข้าวกินอ่ะมึงรับจะซอย เออมึงรับเฉยๆต้องไม่กูขี้กรันกูนี่เออคอยแรงกันจ้าปะนั่น คือว่าปันเดเกลวีเล่าให้มึงฟัง หากเล่ามาจ้ะ คือว่าปันนี้คือกูตามใจทำงานไรคือกูทุกทิพทุกทีพันนาน แล้ว แล้วจำงานแรกแอมทุกทิพทุกทีอ่ะ คือแรกก่อนกูวันทำงานอยู่หน่วยกูไป เป็นนี่นี่นี่เป็นลูกน้องผู้ใหญ่ไข่แดงนี่แหละ อ๋อผู้ใหญ่ไข่แรงงั้นเออ กูว่าผู้ใหญ่ไข่แรงนี่เวลาบวชยังไงกูว่า ใช่ไม่ปรากฏหัวแล้วเลย มันมึงนี่เออเคียงแววไม่รู้มาไม่คืน เจ้าว่ามาก็สลามจากกวดดิ กวดเดียวปลือโป อ๋อมึงนี่จำงานหน่วยกูไปเออ ถ้าว่าเป็นภาษาย่อๆก็เขาเรียกว่าปอเต่งตุงไม่จ่ายแล้วเขาเรียกปอเต่งตึงไม่จ่ายเขาเรียกว่าปั๊บปั๊บเต่งตุงแหนโนรา เขาเรียกว่าปอเต็กตึงเออไงไง ชุกชุกโจด อย่าเฉยแกมึงได้รับเฉยๆคือว่าปันเดเกลที่อันนั้นรถชนกันนี่นี่แกตรงนี้ แกลาดหน้าเลนแกแก ลาดแม่กิมซองลาดหน้าอำเภอ อ๋อเออ รถเยอะกับรถเยอะชนไงต้องรถกระบะกับรถพ่วงชนไง อ๋อใช่เล่งว่ากระบะต้องเนียนเปรียบไม่รถพ่วงเนียนเจ๊กๆรถพ่วงไม่ที่เนียนเฉยว่าย่อยว่ากระบะจังน้อยน้อยไม่รถพ่วงข้างก็หวาน ทีเนี้ยที่นี่รถกระบะทุกคนมาเต็มเลยเกล มันล้มมาแต่งานรบเลย ทุกมากันเต็มรถกี่ว่าตั้งยิ่งตั้งใจถึงมาเสียลักพลิกความตรงนั้นนี่ คนนอนผ่านอ่านเอ้ยก็มีพลเมืองดีโทรไปบอกกูเลยฮะว่าเออมี รถชนกัน กูก็ขึ้น รถกูไปมากับผู้ใหญ่เคยแดงมาว้าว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  พอมาถึงไอ้เกว ใช่ ไอ้คนที่ว่าไม่ตายนู่นก็นอนเจ็บเหือเหือโอ้ย เจ็บไปว่าไปไปใช่ก็เจ็บพอดี ไอ้คนที่ไม่ไอ้คนที่ตายนู่นก็นอนเงียบกริบไม่แรงเลยคำเดียวอ๋อเราตายเร็วอีแรงพลู อ๋อตายเร็วเออ ตายเร็วไม่ใช่ห้าเฉย แต่ทีนี้ทีนี้กูก็ช่วยกันเลย คนที่ว่าบาดเจ็บก็ห้ามขึ้นรถส่งโรงพยาบาลเนี่ยไอ้คนที่ว่าตายแล้วก็เอาผ้าขาวมาคลุมแต่ว่ามันมีศพอันแน่แก้วคนยิงนี่ เด่นไปติดอยู่ชายป่าตรงนั้นเนี่ย ชายป่าชายหน้ายามรก ไม่ก็เห็นเลย กูเดินเข้าไปเยี่ยวนี่ ก็กูเห็นเลย ว่าไอ้แก้ว ใช่ ว่านอนปาตึงปาตุ้งตกตึงคนข้าไอ้เกวว่าข้าวมันมูคูด ปากนี่แดงปรึ๊ด มันกูอ่อนไม่ติดกันเลย ใช่ต้องกูแก แล้วไอ้ต้องมึงดักได้อีพี่เฮ้ย Stop your mouth มึงจำเรือ กูก็เยี่ยมปะตุ้งน้อย เยี่ยมน้อยเยี่ยมน้อย สักเดียวเจอเสียงดังถึงบนหลังกู ซอยอ่ะพวกมันทีบเลยซอย อารูยืนปาลังกูเมื่อดอย ตีกูแก่ตาย ยัยก็ได้อีกกัวพล จมน้ำหน้าว่าที่รักเลยอีพี่ อาจอุบาทโอ้ไม่บังอาจอุบาทนี่จับแล้วเออ